เคยไหมคะ มีความดันและเบาหวานใช่ไหมคะ ถ้าเราอายุเยอะแล้วหรือว่าคนอายุยังไม่เยอะส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณดูทั่วไปใช่ไหมคะ จะมีคนที่มีแต่ปัญหาในเรื่องของความดันสูงนะคะ แล้วก็เป็นเบาหวาน พอเราไปโรงพยาบาลหาหมอเนื้อหมอก็จะให้ยามากินเพื่อควบคุมอาการของความดันและเบาหวาน แต่ไม่ได้ป้องกันแล้วก็ไม่ได้รักษาใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องการยาไปตลอดชีวิตหมอหลายคนบอกว่าถ้าเกิดคุณดูแลตัวเองไม่ดีใช่ไหมคะ คุณก็ต้องทานยาความดันนะคะ และยาเบาหวานตลอดชีวิตมันรักษาไม่หาย บอกเลยค่ะว่าวีนัสเองก็เคยเป็นความดันสูงมาก่อนค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเธออยากจะทานยาตลอดชีวิตไหม วีนัสบอกว่าไม่มีใครอยากทานยาตลอดชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเราก็ยังไม่อยากแก่และไม่อยากเป็นภาระให้ใครใช่ไหมคะ ก็เลยถามคุณหมอว่าจะทำยังไงดี คุณหมอก็แนะนำว่าให้ทานวิตามินเสริมนะคะ แล้วก็ให้ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย ทุกวันนี้วีนะก็ออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหมคะ การออกกำลังกายมากๆ มันก็จะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรม แล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยการทำการออกกำลังกายด้วยถูกวิธีด้วยนะคะ ทุกวันนี้วีนัสเองก็เสริมและป้องกันตัวเองนะคะ ด้วยการทานตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อัลฟาเซียค่ะ ที่ช่วยทำให้สุขภาพของวีนัสดีขึ้นนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ จากคนที่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความดันนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร และคนที่อยากดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าวีนัสเองเนี่ย นอกจากดูแลตัวเองด้วยการทานตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็ยังมีดูแลลูกค้าสมาชิกหลายๆท่านที่เขาเป็นความดันและเบาหวานนะคะ ปรากฏว่าเขาทานตัวนี้แล้วเขาดีขึ้น โดยเฉพาะเบาหวานที่เขามีแผลแผลที่ตัวนะคะ ก็คือคนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ก็คือจะแผลหายยากใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะว่าทานตัวนี้แล้วแผลหายเร็วนะคะ แล้วก็เบาหวานลดลงนะคะ อยากให้ทานควบคู่กับยาโรงพยาบาลนะคะ จนกระทั่งคุณหมอจะลดยาให้คุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าวิตามินที่วีนัสแนะนำมันดีหรือไม่ดี ฉะนั้นเนี่ยอย่าเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ลองนะคะ แนะนำให้ลองก่อนนะคะ สนใจ inbox ทักเข้ามานะคะ ตอนนี้มีสมัครสมาชิกฟรี แล้วก็รับราคาสมาชิกได้ทันที ลูกค้าที่วีนัสแนะนำไปหลายร้อยคนก็คือมีปัญหาเรื่องความดันและเบาหวานจริงๆ แล้วก็ทานตัวนี้แล้วก็ดีขึ้น แต่วีนัสไม่ได้บอกว่าให้ใช้ตัวนี้แทนยาโรงพยาบาลนะคะ ก็คือว่าตัวนี้ให้ทานควบคู่กับยาโรงพยาบาล แล้วเมื่อไหร่ที่คุณหมอเขาบอกว่าทานตัวนี้ทานทานยาโรงพยาบาลน้อยลงแสดงว่าคุณดีขึ้น แนะนำทานป้องกันเลยค่ะ เพราะวิตามินตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆ เป็นสารสกัดจากเห็ดเจ็ดสายพันธุ์ ฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหากับเรื่องตับไตคุณทำให้มีสารเคมีตกค้างนะคะ ถ้าคุณสังเกตได้ตอนนี้เนี่ยคนที่เป็นเบาหวานและความดันทานยาไปนานๆ ก็จะต้องมีปัญหาตามมาหลายๆโรค โดยเฉพาะการฟอกไตในบั้นปลายของชีวิต ถ้าคุณยังอยากสุขภาพดี ไม่อยากฟอกไตในบั้นปลายชีวิตใช่ไหมคะ แนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะ วีนัสเอง confirm ค่ะ ปัจจุบันวีนัสไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยค่ะ เพราะว่าวีนัสเป็นคนดูแลสุขภาพดี อยากสุขภาพดีกับวีนัสทักมาปรึกษาได้นะคะ ยินดีรับปรึกษาฟรีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ